สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่มนก็สิมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยว ทำกินแบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีเครื่องเทศเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเครื่องเทศของอันต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ มีหัวหอมใหญ่เนาะ มีขิง แล้วก็มีพิสังเครื่องเทศเพิ่นแหละพี่น้อง ทำกินง่ายๆกันนะคะ เดือดแล้วพี่น้อง ข่อยก็เอารากผักชีลงไป ส่วนทำน้ำซุปมันนี่เอาหมูสับเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมูสับ เพราะว่าบ่ได้ซื้ออันกระดูกเล้งมันนะ ก็เลยเอาหมูสับเลยต้มเป็นน้ำซุปเนาะค่ะเนาะ มีอันใดก็กินไปอันนั้น ทำง่ายๆค่ะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ค่ะ ส่วนเส้นเรานะคะ ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนาะค่ะเนาะ เป็นเส้นใหญ่ ออกเส้นใหญ่นิดนึง ไม่เล็กไม่ใหญ่ เส้นกลางเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นวุ้นเส้นเนาะ แล้วแต่คนชอบว่าจะกินเส้นอะไร นี่ก็เป็นเส้นหมี่ เป็นเส้นหมี่เหลืองนะคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้น นี่เป็นเส้นผัดไทยเนาะค่ะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ส่วนแผ่นอันนี้ก็แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ เอาไว้ทำปอเปี๊ยะสดกินเนาะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิกินอันหยังไงคะ อันนี้คือทีเด็ดของเราเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเราจะเน้นลูกชิ้นเนาะพี่น้องคะ จะเน้นก๋วยเตี๋ยวเป็นลูกชิ้นนะคะ ทุกคน ค่ะ พอเครื่องเทศเราเปื่อยอะไรเรียบร้อยได้ที่แล้ว เราก็เอาลูกชิ้นลงไปเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็จะเน้นลูกชิ้นนะคะ ทุกคน จะไม่มีเนื้อไม่มีอะไรนะคะ เอาน้ำซุปมันเป็นหมูสับนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคน ได้เอาเลยได้ ลวกเส้นเลยเด้อ นี่พี่น้องก็สิปรุงซะก่อน ใส่หลายๆ ต้นหอม กระเทียมเจียวพี่น้อง ใส่เยอะๆ จะได้หอมๆเนาะ กระเทียมเจียว พริกไทยใส่เยอะๆ เนาะ เป็นไง น่ารับประทานไหม ผักก็สดๆ พี่น้องค่ะ ทำกินแบบง่ายๆ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะ มาบัดนี้มาตั้งกล้องเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการ มาแซ่บนำกันพี่น้อง ใส่มะนาวด้วยพี่น้องเด้อ พ่อกับลูกกันกินทีหลัง ใส่พริกป่น แซ่บขนาดกะปิ มีกะปิด้วย พริกจี่พี่น้องเฮ็ดเองเบิด ดูผักเด้ สดๆ พี่น้อง ผักอะไร เอาน้ำปลา น้ำซุปอร่อยมากพี่น้องค่ะ ใส่น้ำปลาหลายนี่บ่เป็นหยังเด้อ น้ำซุปมันอยากจางในจังหน่อย บ่ได้เฮ็ดพอดีพี่น้อง แซ่บอันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวจะเป็นหยังมักเปรี้ยวๆเด้อพี่น้อง มักออกเปรี้ยวๆ ใส่มะนาวแทนน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็มีได้พี่น้อง พ่อไปหยิบน้ำตาลมาให้แหน่ค่ะ อยู่หั่นนะแป๊บหนึ่ง อร่อยค่ะ ใส่เยอะๆ มันหอมน้ำกระเทียม
หมด เอาก่อนเอา
บ่ อัน มันมีอยู่เป็นถุง มันบ่ได้เอามาเท พอ บ่ได้ใส่หลายดอก เพราะว่าลืมใส่นะ อันน้ำตาลในอันน้ำซุปมัน เดี๋ยวมาหน้าหน่อยสิเฮ็ดหมี่เหลืองให้เพิ่นพี่น้อง กับลูกชิ้น
เป็นถุง งานจังลวกให้เพิ่น
แซ่บ ทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเด้อพี่น้องเด้อ
กินเอาไปเล่น เพราะว่า
ถั่วงอก 10 บาท ได้เยอะมาก หิวข้าวพี่น้อง ยังไม่ได้กินข้าว ป้อนข้าวลูกก็กินนำลูกสองสามคำ ถั่วงอกกินสดๆ อร่อย มาเด้อย่าตา เอ้ยแต่ มื้อนี้เห็นซุมเจ้ากินอันก๋วยเตี๋ยว ข่อยเลยคิดอยาก ก็เลยอันเฮ็ดตามเลยบัดนี้ เห็นสองสาวพากิน เดี๋ยวอีกไม่นานนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราไปกินกันที่นู่น เดี๋ยวไปเที่ยวสวนทุเรียนดีกว่า ใกล้ๆ สงกรานต์เด้อ บอกไว้ก่อน จะไปเยี่ยมเยือน
อันมามาเฮาอัน ไม่ได้ซื้อมาไว้อยู่บ่ก่อน
มีแต่รสจืด
เออ
บ่มีรสเปรี้ยว
ข้อยอยากได้เส้นมาม่าผม
อยากได้ก็ไปซื้อร้านค้าแต่อึดเพียง
เฮ็ดแบบนี้แต่ว่ากินเส้นมาม่าที่แซ่บ
หอมเครื่องเทศพี่น้อง คนสะออนผัก
ผักโอ้ยเย่เนาะมาให้เนาะ ผักนะ
ผักนี่ก็มีประเด็นได้พี่น้อง ผักนี่ หาว่าเว้าให้เฮา ผักก็
เว้าว่าจั่งใด
ได้รับผักก็ว่าเฮาขอทานอีกแล้วพี่น้อง
เนาะ
ถ้ารวยซื้อทำไมอ่ะ ไปสักเอาทำไมล่ะผัก คนที่ส่งมาให้วะ
เอา
ทำไมไม่ซื้อกินเองปะนะ
ผมก็นั่นก็เว้าเนาะ
มีคนให้ก็เอาเหรอวะ ของฟรี
เว้าไปทั่วทีป
เพิ่นให้ด้วยใจ ไผบ่อยากได้ผักอันนี้มันแพงกะดอก บ่แม่นว่าบ่มีปัญญาซื้อ มีปัญญาซื้ออยู่ เพิ่นอยากให้เฮากิน เพิ่นปลูกเป็นฟาร์มเนาะ
ได้ของคนเอาให้มันภูมิใจ
เพิ่นให้ด้วยใจ
ให้ด้วยความฮัก เพิ่นให้ด้วยความเสน่หา
ผักซื่อๆก็อิจฉาพี่น้อง ได้ผักกินก็อิจฉา คือว่ารวยแท้ บ่ซื้อกินเองว่ะ
นับมือว่าไปทั่วทีปทั่วแดน
คางคกไม่เคยพูด คางคกรวย <laughs> มีแต่คนอื่นเรียกคางคกว่า คุณนายนวลสะอาด สาธุ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ ซื้อไว้ 10 ใบงวดนี้ ทำเองมันอร่อยอร่อย ซื้อกินก็อร่อย ถึงสิบ่คือเพิ่น แต่กะสูตรของเฮาก็แซ่บคือกัน มานากับพ่อแล้วเพิ่นกินอันนั้น แม่เสื้อนะ ไก่จ้อให้แล้วบ่พากันอยาก เลยสิเฮ็ดให้ทีหลังพี่น้องเอ้ย ก็จะออนผัก
คักใช่ปะ พริกเผา มีหน่วยเดียว
เผ็ด ยาวโพดเด้อพี่น้อง สิลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อน กินให้มันเบิด คลิปมันสิยาวโพด สวัสดีค่ะ